โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ นี่ทุกคนเห็นอะไรเปลี่ยนไปไหม เทคนิคนะครับ ได้โรงเรียนใหม่เลยนะครับ นี่โหอย่างสวยเลย ก็ตรงนี้เป็นสะพานหน้าเทคนิคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเทคนิคเลยนะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูโรงเรียนมารีวิวโรงเรียนแล้วกันเนาะ ผมก็ยังแบบไม่เห็นเลยนะ ผมเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลยนะ อ๋อนี่ไอ้ร้านป้าแต๋วยังอยู่เหมือนเดิมนะครับร้านเนี้ย ร้านนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะทุกคน แต่ตรงนี้ก็เป็นที่เบิกจักรยานมีที่จอดรถมีที่อะไรแบบครบเลยเฮ้ยเอ้ย ตอนแรกโรงเรียนแม่งเป็นเหมือนซ่องอะ <laughs> ทุกคน โรงเรียนแม่งเป็นแบบว่าตรงนี้คืออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวผมพาไปดูกัน อ๋อตรงนี้คือหลังโรงเรียนเดี๋ยวพาไปดูหลังโรงเรียนกันนะครับ โอ้โหนี่หลังโรงเรียนเหมือนเดิมเลยนะนี่ก็มีแบบเด็กๆเหงาก็ไปโดดน้ำคลองเล่นกันนะครับ <laughs> โอ้ปลูกต้นไม้ด้วยผอ.แบบใจดีมากเลยนะครับแล้วก็มีเหมือนมันเป็นร้านกาแฟนะครับ ตรงนี้ เหมือนเป็น shop เป็นร้านกาแฟอะไรประมาณนี้ครับสวยสวยอยู่เนาะ โรงเรียนใหม่นะครับ เพราะอันนั้นก็เป็นเลเบลนะครับโอ้แต่ร้านนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับร้านเนี้ยเอ้า แป๊บนึงมันผมมีใบแจ้งหนี้ นี่ shop ก็เป็นของทั่วไปนะครับ ก็เป็นที่นั่งเล่นอะไรประมาณนี้โอ้มีสระว่ายน้ำให้ด้วยนะครับ โอ้โหแต่ทำไมลงได้แค่ครึ่งตัวนะครับ ผมก็เปียกแค่ครึ่งตัว <laughs> ไอ้ร้านนี้ยังอยู่เหมือนเดิมนะแบบที่แบบเด็กที่เด็กเทคนิคตั้งตัวนะครับเนี่ยคือแบบ มุดโรงเรียนอื่นมาบุกเนี่ยตั้งตัวนะครับเวลาบุกตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป็นที่เรียนหนังสือนะครับโอ้เรียนหนังสือตรงนี้ใช่ไหม นี่ครับตรงนี้ก็จะเป็นที่เรียนหนังสือนะครับตรงนี้ โอ้ยตรงนั้นเป็นลานจอดรถนะครับเท่ๆเลย เฮ้ยแป๊บนึงอันนี้ใช่รถกูไหมเนี่ยหรือว่ากูเก็บไปแล้ววะ อันนี้ไม่ใช่รถผมนะครับ มีที่นั่งชิลด้วยนะโอ้โหใช่เทคนิคแม่งก็สวยเกินตอนแรกแม่งเป็นเหมือนที่ไอ้นี่ขยะทุกคน นะครับผมอยู่ปวชปี3นะครับแต่ผมดูอาวุธกัน อยากได้มาชิเต้มากเลยครับทุกคน แต่ผมขี้เกียจฟาร์มนะนี่ไม้เบสก็น่าเล่นอยู่นะ ผมว่าเล่นไม้เบสง่ายกว่าทุกคน นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงเรียนเทคนิคนะครับผมมารีวิวแป๊บเดียวนี่เชื่อแต่มันสวยจริงนะ โอ้ยครับทุกคนผมก็อยากตีอาวุธเลยนะครับผมไปหาจกปูนเนี่ยทุกคน หาจกปูนเตรียมอาวุธดีกว่านะครับ ผมรู้ที่จกปูนตรงไหนที่ตำรวจมาถึงช้าผมมีที่จกอยู่หนึ่งที่นะครับทุกคน แบบอันนี้คือตำรวจมันมาถึงค่อนข้างที่จะช้านะครับก็คือเราจะได้เปรียบในการจกนะครับเดี๋ยวก่อน นะครับ นี่เราต้องไปอีกนะครับเราต้องไปอีกนะครับ เฮ้ยแถวนี้ก็มีนะ เนี่ยมันมีอยู่นะทุกคนแถวเนี้ย สรรหาที่จกปูนนะครับนี่เนี่ยมันเป็นเขตก่อสร้างนะทุกคน มันจะมีปูนอยู่บ้างแหละไอ้เหี้ยเขตก่อสร้างที่อะไรไม่มีปูนนะครับ มีปะ มีแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับปูนอยู่ไหนวะเฮ้ยนี่ไงมี ผมเทียบท่ารถกันนะครับตำรวจเท่าไหร่เนี่ย โอ้โห3 องค์พอดีเลย มาจกปูนเนี่ยทุกคน ผมจะตีไม้เบสบอลนะฮะ ได้นะครับแต่ทำไมมันขึ้น reject ว่าผมงงนะครับ reject มันจกที่เดิมซ้ำเลยได้ปะเนี่ย นะครับ ถ้าจกได้เนี่ยผมจก2รอบเลยนะ เมื่อกว่าตำรวจจะมาถึงเนี่ยก็นานอยู่นะทุกคนตรงเนี้ย อ๋อมันเพิ่งจกไปนะครับมันจกไม่ได้แล้วนะ ไปดีกว่าว้าว ได้แล้วหนึ่งถุงชิวๆเลยนะทุกคน นี่คือแบบหนึ่งถุงชิวๆ จกปูนชิวๆ100 วิวได้ไงนะครับ ไม่ใช่ไปดีเกอร์ เอ้าเนี่ยทำไมผมจกได้แต่มันเขียน reject วะทุกคน ไม่เป็นไรนะครับเพราะเราจกปูนชิวๆนะครับ ผมจก2ถุงเลยผมไม่หวั่นด้วยตำรวจอะมาเถาะมาเถาะ นี่ เอ้ามันก็เป็นเหมือนกันนะครับ เป็นเรื่องผมมีปูนกี่อันแล้วเนี่ย ปูน3เฮ้ย เชื่อผมระแวงนะเนี่ย <laughs> reject ทำไมไอ reject อ่ะมันน้อยกว่าแบบกำลังขโมยเองนะ <laughs> ผมก็ไม่เข้าใจนะครับ อะไรของเขา ครับ reject แม่ง แบบโดนล็อกฉะโดนล็อกน้อยกว่านี้อีก ผมเอารถถอยออกจากตรงนี้กันนะ ผมมีรถเก็บของอีกคันหนึ่งนะครับทุกคน นี่ครับรถเก็บของผมนะครับ ผมเอาปูนเก็บก่อนโอ้โหได้8ลูกแล้วนะครับปูน ไอ้ที่เห็นข้างๆนี่มันเป็นบั๊กนะครับ เอามันมาเล็ดกัญชาได้นะทุกคน เฮ้ยซันโลเปสว่ะ แก๊งโลเปสเข้ามานะครับพวกโลเปสต้องมาคิว them all fucking no fake แล้วมัน you can from รถพวกแรงมันติดกับล้อเจ็ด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 ดื้อ ถึงที่จกปูนแล้วนะครับทุกคน น่าจะตรงนี้ล่ะฮะมีปูนให้ฉกไหมวะ เฮ้ยมันเอาปูนออกนะเฮ้ยไม่เอาออกไม่เอาออกไอ้เหี้ยยังอยู่ยังอยู่ กูยังจกได้อยู่ สัก2ถุงไปอ่ะกูไม่หวั่นหรอกจริง ตำรวจไม่ได้แดกกูหรอกไอ้เหี้ยจะได้ไปตีอาวุธสักทีนะครับ เอ้าแม่งไม่ขึ้นให้จกนะครับ โหต้องจกในเมืองนะครับไอ้เหี้ยเอ้ย เจริญงั้นก็เจอกันที่เดิมแล้วกัน มันต้องจกในเมืองนะครับ พวกไว้กับมันฟักเก็ตชิจับชิกูไว้พวกฮิโรชิฮิโรชิ เอารถกูเป็นอะไรวะเนี่ย เอารถพังแล้วเนี่ย เอารถเป็นอะไรทุกคน มันไม่พังหรอกแค่รถค่อนออกจะอึดเนี่ยคันเนี้ย ชนแค่นี้พังเหรอวะ เอ้าไม่ใช่รถพังเหรอเนี่ย เอ้า ชนแค่นี้รถพัง มันต้อง fucking งงเลย แล้วกูโอ้โหกูต้องวิ่งไกลเนี่ย เดี๋ยวกูไปจกปูนก่อนแล้วกันเนี่ย ถ้าเราวิ่งกลับโรงเรียนเลยมันใกล้กว่าป่าวะตรงเนี้ยวิ่งกลับโรงเรียนมันใกล้กว่านะครับทุกคนวิ่งไปโรงเรียนดีกว่าไอ้เหี้ย กูวิ่งไปหลอกพาวไอ้เหี้ยแม่งไกลแบบไกลกว่าไปโรงเรียนกูอีกเหี้ย รถแม่งกูชนนิดเดียวเองพังเฉยอ่ะกูงงเลยไม่ต้อง fucking งงเลยอ่ะ นี่จกปูนข้างหน้านี่ตรงนี้นี่เป็นตึกก่อสร้างนี่ไอ้เหี้ยนี่พวกขนงานมันเอาปูนมาทิ้งไว้กูจะจกให้ดูไอ้สัส นี่ จกสเต็ป จกเดินนะครับ เฮ้ยนี่เรามาซ่อนตรงนี้ทุกคน นี่สวยอ่ะ ความคิดดีความคิดดี เอ้าอะไรวะ ตำรวจก็3องค์นี่ได้แล้ว ปูนเรามีกี่อันแล้วโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่ เนี่ยกูวิ่งไปซ่อนกันแต่ตำรวจมาอีกเนี่ย ฟืบนี่เนียนกิฟเนียนกิฟกูบอกเลยเนียนกิฟ กูบอกเลยเนียนกิฟนี้ ตำรวจมันจะมาไหมอ่ะ แต่ไปกูวิ่งกลับโรงเรียนกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมวิ่งกลับโรงเรียนกันแล้วครับ โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับโรงเรียนเทคนิคโอเคในคลิปหน้าก็จะเป็นคลิปบวกนะครับก็เตรียมตัวไว้เลยนะครับ ได้ดูกันแน่นอนนะครับโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับรีวิวโรงเรียนเพียงเท่านี้ครับง่ายเกิน